คุณคิดว่าคนจนคนนั้นจะผ่านเรื่องราวธรรมดาธรรมดาของชีวิตไปได้หรือไม่ แต่เพียงคำถามเดียวจากเศรษฐี กลับทำให้ชีวิตเขากลับหัวกลับหาง ความจริงเกี่ยวกับแม่ของเขา จะเปิดเผยอะไรที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน คุณพร้อมที่จะเห็นชะตากรรมที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลหรือยัง วันนั้นอากาศร้อนอบอ้าว แสงแดดส่องทะลุหน้าต่างไม้เก่าของร้านอาหารเล็กๆ เสียงจานชามกระทบกันดังเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจของเขา ชายหนุ่มในชุดผ้าขาดขาดก้มหน้าทำงานอย่างเงียบๆ เหงื่อไหลลงบนหน้าผากและแขนของเขา ประตูร้านเปิดเบาๆ สายตาที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่งก้าวเข้ามา เขาเป็นชายสูงวัยใส่ชุดสูทเนียบ นาฬิกาและแหวนทองวาววับบนมือสะท้อนแสงไฟ ชายหนุ่มรู้สึกถึงความแตกต่างระหว่างเขากับเศรษฐีคนนี้ เศรษฐีเดินมานั่งตรงโต๊ะกลาง เสียงเก้าอี้ดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ ชายหนุ่มก้มหน้าไม่กล้ามองตรงๆ แต่สายตาของเศรษฐีจับทุกการเคลื่อนไหวของเขา เศรษฐีเอ่ยเสียงต่ำและชัดเจน คำถามนั้นไม่เหมือนคำถามทั่วไป มันเจาะลึกถึงชีวิตส่วนตัวของชายหนุ่ม และโดยเฉพาะเรื่องแม่ของเขา ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน มือสั่นเหงื่อเย็นซึมตามต้นคอ คำถามนั้นเต็มไปด้วยน้ำหนักและความลึกลับ มันทำให้เขาไม่สามารถหายใจได้อย่างปกติ รอบตัวเหมือนเสียงทุกอย่างเบาลง เพียงเสียงหัวใจของเขาที่ดังชัด เศรษฐียังคงจ้องเขาอย่างไม่ละสายตา ชายหนุ่มพยายามรวบรวมความกล้า แต่คำตอบไม่ออกจากปาก ความตึงเครียดเพิ่มขึ้น ทุกการเคลื่อนไหวของเขาดูเหมือนผิดพลาด เศรษฐีรอคอยด้วยสายตาที่ลึกล้ำ ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนกำลังจะล้มลง และในวินาทีนั้น เขาได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นแรง พร้อมกับคำถามที่ทำให้ชีวิตเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ชายหนุ่มยังคงก้มหน้า มือของเขาสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ เศรษฐียังคงจ้องเขาอย่างนิ่งสงบ สายตานั้นเต็มไปด้วยความลึกซึ้งและความคาดหมาย เสียงนาฬิกาบนผนังดังเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจของเขา เขารู้สึกถึงอากาศหนืดเหนียวรอบตัว ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เหมือนเวลาหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้น เศรษฐีเอียงตัวเข้ามาใกล้ น้ำเสียงเย็นแต่หนักแน่น คำถามนั้นซ้ำขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ชัดเจนและเจาะลึกถึงความลับของครอบครัว ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเปิดเผยต่อหน้า เขาไม่เคยคิดว่าใครจะรู้เรื่องแม่ของเขา และยิ่งไม่คิดว่าจะถูกถามแบบนี้โดยคนแปลกหน้า ความรู้สึกสับสนความกลัวและความอยากร้องไห้ปะปนกัน แสงไฟสะท้อนบนโต๊ะไม้เก่าทำให้เงาของเขายาวออกไป มือเขากำโต๊ะแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมา และในช่วงวินาทีที่เงียบสงัดที่สุด เศรษฐีรอยยิ้มบางๆ แต่สายตายังคงเข้มข้น ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่หน้าทางแยก ทางหนึ่งคือชีวิตเดิมที่ยากจนและเต็มไปด้วยความทุกข์ อีกทางคือความลึกลับที่ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปอย่างไร และก่อนที่เขาจะทันตั้งตัว คำตอบของเขาจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ ทุกอย่างที่เขาคิดว่ารู้เกี่ยวกับชีวิตและแม่ของเขา กำลังถูกพลิกกลับด้านต่อหน้าต่อตา ชายหนุ่มก้มหน้าลง ลมหายใจสั้นและแรง เหงื่อไหลจากหน้าผากลงบนโต๊ะ มือยังคงสั่นไม่หยุด เศรษฐียังคงมองเขาอย่างใจเย็น แต่สายตานั้นเต็มไปด้วยความคาดหมาย ชายหนุ่มรู้สึกถึงความหนักอึ้งของอากาศรอบตัว เหมือนทุกวินาทีถูกดึงให้ยาวนานออกไป เสียงจานชามจากโต๊ะข้างๆเบาลงจนแทบไม่ได้ยิน เขารู้สึกถึงความโดดเดี่ยวและความเปราะบาง เหมือนโลกนี้เหลือเพียงเขากับเศรษฐี และคำถามที่เหมือนดาบคมกรีดลึกเข้าหัวใจ เขาพยายามรวบรวมความกล้า สายตายังจับจ้องไปที่เศรษฐี เสียงหัวใจดังระรัวเต็มอก ทุกความคิดกระจัดกระจาย เศรษฐีเอ่ยอีกครั้ง น้ำเสียงหนักแน่นชัดเจน คำถามนั้นทำให้ชายหนุ่มต้องเผชิญความจริง สิ่งที่เขาพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอดชีวิต ตอนนี้ปรากฏตรงหน้าโดยไม่ทันตั้งตัว และทันใดนั้น ชายหนุ่มรู้สึกถึงความสะเทือนใจที่ไม่เคยมีมาก่อน ร่างกายเย็นชาและกล้ามเนื้อแข็งทื่อ เขารับรู้ได้ทันทีว่าชีวิตเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกสิ่งที่เขารู้เกี่ยวกับอดีตความจนและแม่ของเขา กำลังจะถูกเปิดเผยในวินาทีนั้น ชายหนุ่มค่อยๆเงยหน้าขึ้น สายตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสนและหวาดกลัว เศรษฐียังคงจ้องเขาด้วยความสงบ แต่ความสงบนั้นกลับหนักหน่วงและน่ากลัว เสียงลมหายใจของเขาเหมือนก้องในหู ทุกสิ่งรอบตัวเงียบจนแทบไม่ได้ยินอะไร แม้แต่เสียงจานชามที่เคยดังยังหายไปในอากาศ ความตึงเครียดจับหัวใจเขาแน่น เศรษฐียื่นมือไปช้าๆ ถือเอกสารบางอย่างที่ชายหนุ่มไม่เคยเห็น แสงไฟสะท้อนบนกระดาษทำให้มันดูลึกลับและสำคัญ ชายหนุ่มรู้สึกถึงความร้อนวิ่งขึ้นใบหน้า คำถามนั้นซ้ำในหัวเขา แต่ครั้งนี้มีน้ำหนักมากกว่าเดิม มันเกี่ยวข้องกับแม่ของเขา เรื่องที่เขาพยายามลืมและซ่อนมาตลอดชีวิต หัวใจของเขาเต้นแรงจนเหมือนจะออกมันกอก มือเขายังคงสั่นและกำโต๊ะแน่น และทันใดนั้น เขารู้สึกถึงความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำถามนั้น ทุกสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นชีวิตความจน อาจจะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่ใหญ่กว่ามาก และสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ชายหนุ่มสูดลมหายใจลึก แต่กลับรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนืดเหนียว เอกสารในมือเศรษฐีสั่นเล็กน้อย แสงไฟสะท้อนทำให้ตัวอักษรบนกระดาษสว่างขึ้น เศรษฐีเริ่มพูดอย่างช้าๆ น้ำเสียงเต็มไปด้วยน้ำหนักและความลับ คำพูดแต่ละคำเหมือนค้อนทุบลงบนหัวใจชายหนุ่ม เขาเริ่มรู้สึกถึงความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความยากจนของตัวเอง ภาพอดีตแวบเข้ามาในหัว แม่ของเขายิ้มในวันวาน แต่กลับหายไปอย่างปริศนา ทุกคำถามของเศรษฐีเหมือนดึงผ้าคลุมความลับออกทีละชั้น ชายหนุ่มพยายามพูดแต่เสียงติดคอ หัวใจเต้นแรงจนเกือบขาด ความกลัวและความสงสัยปะปนกัน เขาไม่แน่ใจว่าคำตอบของเขาจะนำไปสู่ความดีหรือความเจ็บปวด เศรษฐียังคงจ้องเขาอย่างนิ่ง สายตานั้นเหมือนมองทะลุหัวใจ ชายหนุ่มรู้สึกถึงแรงกดดันที่หนักอึ้ง ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหมุนช้าและหยุดนิ่ง ในวินาทีนั้น ชายหนุ่มรับรู้ได้ทันทีว่าชีวิตเขากำลังเปลี่ยนแปลง ความยากจนความสิ้นหวัง และอดีตที่เขาพยายามลืม ทั้งหมดกำลังถูกเปิดเผยต่อหน้าเขาอย่างสมบูรณ์ ชายหนุ่มค่อยๆล้วงมือไปที่เอกสาร นิ้วมือเย็นชาและสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ เศรษฐีเงยหน้ามองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง เหมือนรอคำตอบที่จะเปิดเผยความจริงทั้งหมด เขาค่อยๆพลิกเอกสารช้าๆ ตากวาดไปที่ตัวอักษรทีละบรรทัด แต่สายตากลับหยุดอยู่ที่บางคำ คำเหล่านั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจเขา เสียงหัวใจเต้นแรงเกินกว่าจะฟังได้ มือของเขาจิกโต๊ะแน่น เหงื่อเย็นไหลลงตามต้นคอ และลมหายใจเริ่มขาดห้วง เศรษฐียิ้มบางๆ แต่สายตายังคงเข้มข้นและไม่ละจากเขา ชายหนุ่มเริ่มเข้าใจความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำถาม แม่ของเขาความยากจนและเหตุผลที่ชีวิตเขาเต็มไปด้วยความลำบาก ทุกสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญ กลับถูกวางไว้ตั้งแต่ต้น และตอนนี้ความจริงทั้งหมดอยู่ตรงหน้าเขา พร้อมที่จะเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตตลอดกาล ชายหนุ่มรู้สึกถึงความกลัวความประหลาดใจ และความหวังที่แผ่วเบา ความตึงเครียดนั้นแทบจะทำให้เขาเป็นลม และเขาตระหนักได้ทันที ว่าหนทางชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ชายหนุ่มมองขึ้นมาที่เศรษฐีด้วยสายตาอ่อนล้า ความมึนงงและความกลัวผสมกันอย่างหนักหน่วง เขาไม่รู้ว่าจะเริ่มพูดหรือจะนิ่งต่อไปดี หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิดออกมา เศรษฐียังคงรอ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความลึกซึ้งและความอดทน เหมือนทุกวินาทีเป็นบททดสอบ ชายหนุ่มรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ลมหายใจของเขาหนักขึ้น ความร้อนจากเหงื่อทำให้หน้าร้อนเผา มือยังคงกำโต๊ะแน่น และทุกเสียงรอบตัวเงียบลงจนแทบไม่ได้ยิน เอกสารบนโต๊ะสะท้อนแสงไฟ ทุกตัวอักษรเหมือนส่องประกายความจริง สิ่งที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน ตอนนี้ปรากฏต่อหน้าเขาอย่างชัดเจน เขากลืนน้ำลาย และเสียงในหัวเตือนเขาว่าคำตอบนี้จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ความยากจนความทุกข์และความหวัง ทุกสิ่งกำลังจะถูกรวมเข้าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ ชายหนุ่มค่อยๆเงยหน้าขึ้น สายตาของเขาจับกับเศรษฐีเต็มๆ ความตึงเครียดพุ่งสูงสุด และในวินาทีนั้น เขารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนของชะตากรรมที่เข้ามาใกล้ ชายหนุ่มกลืนน้ำลายอีกครั้ง มือยังคงสั่นและนิ้วขาวจากการกำโต๊ะแน่น สายตาของเขาพบกับสายตาเศรษฐีเต็มๆ ความลึกของมันทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกเจาะลึกเข้าไปในหัวใจ เศรษฐีเริ่มพูดอีกครั้ง น้ำเสียงช้าแต่หนักแน่น คำพูดแต่ละคำเหมือนเป็นกุญแจที่ไขความลับทั้งหมด ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนเวลาหยุดหมุนรอบตัวเขา แสงไฟสะท้อนบนโต๊ะไม้เก่า ทุกเงาเหมือนขยับตามความรู้สึกของเขา หัวใจเต้นแรงและหายใจติดขัด ความตึงเครียดรอบตัวแทบทำให้เขาหมดสติ เอกสารนั้นถูกวางลงตรงหน้าเขา ชายหนุ่มสังเกตเห็นชื่อบางอย่าง ชื่อที่เขาไม่เคยคิดว่าจะปรากฏในชีวิตจริง และมันเชื่อมโยงกับแม่ของเขาอย่างชัดเจน ความรู้สึกช็อกและไม่อยากเชื่อกระแทกเข้ามา น้ำตาเริ่มไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เสียงหัวใจยังคงดังสะท้อนในอก และเขารู้ทันทีว่าคำถามนั้นไม่ได้เป็นเพียงคำถามธรรมดา มันคือประตูสู่ชีวิตใหม่ ชีวิตที่เขาไม่เคยฝันว่าจะมี แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เต็มไปด้วยความกลัวและความไม่แน่นอน ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่เกือบทำให้เขาสลบ ชายหนุ่มนิ่งไปชั่วขณะ ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดเคลื่อนไหว เสียงหัวใจเต้นดังชัดเจนในหูของเขา และมือของเขายังคงสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ เศรษฐียังคงจ้องเขาอย่างนิ่งสงบ แต่สายตานั้นเต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้ง เหมือนกำลังเรียกร้องให้เขาเผชิญความจริง ความจริงที่เขาหลบซ่อนมานาน เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ สายตาพบกับเอกสารตรงหน้า ตัวอักษรบางคำสะท้อนแสงไฟ และในนั้นมีความลับเกี่ยวกับแม่ของเขา ลมหายใจเริ่มติดขัด น้ำตาไหลลงแก้ม ความตึงเครียดทั้งชีวิตเหมือนระเบิดออกมา ทุกความยากจนทุกความสิ้นหวังกำลังถูกท้าทายและทดสอบ ชายหนุ่มรู้สึกถึงแรงดึงดูดของชะตากรรม เหมือนโลกทั้งใบกำลังพิงเขาอยู่ และในวินาทีนั้น เขารับรู้ได้อย่างชัดเจนว่า ชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกอย่างที่เคยคิดว่าเป็นบังเอิญ กลับถูกวางแผนและเชื่อมโยงเข้ากับความจริงครั้งใหญ่ ความกลัวความประหลาดใจและความหวังปะปนกันอย่างรุนแรงจนแทบหายใจไม่ออก ChatGPT เซชายหนุ่มค่อยๆขยับมือไปสัมผัสเอกสาร ความเย็นของกระดาษกระทบปลายนิ้ว หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา ทุกความคิดในหัวเหมือนพังทลาย เศรษฐียังคงนั่งนิ่ง รอคอยด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความลึกซึ้ง เหมือนต้องการให้ชายหนุ่มเผชิญหน้ากับความจริงอย่างเต็มที่ ไม่มีใครช่วยเขาได้ในวินาทีนั้น ชายหนุ่มอ่านตัวอักษรช้าๆ แต่สายตาไม่กล้ากระพริบ ข้อมูลบางส่วนเกี่ยวกับแม่ของเขา เปิดเผยเรื่องราวที่เขาไม่เคยรับรู้ ความสับสนและความกลัวพุ่งสูง เขารู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่บนขอบเหว ทุกลมหายใจหนักอึ้ง และทุกเสียงรอบตัวเหมือนหายไป เศรษฐีเอ่ยช้าๆอีกครั้ง คำพูดนั้นเต็มไปด้วยน้ำหนักและความลับ ชายหนุ่มรู้สึกถึงความตื่นตระหนกและความอยากรู้ ในเวลาเดียวกันความหวังบางอย่างก็เริ่มส่องแสง ในวินาทีนี้ ชีวิตของเขาเหมือนถูกเปิดประตูไปสู่โลกใหม่ โลกที่เต็มไปด้วยความจริงความลึกลับ และโอกาสที่เขาไม่เคยฝันถึง ชายหนุ่มนิ่งไป สายตาจับจ้องไปที่เอกสารตรงหน้า ความรู้สึกตื่นตระหนกผสมกับความอยากรู้ เขาไม่สามารถละสายตาออกไปได้ เศรษฐียังคงเงียบ แต่ความเงียบนี้หนักแน่นและเต็มไปด้วยความหมาย เหมือนทุกคำพูดที่ชายหนุ่มจะเอ่ย จะเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตต่อจากนี้ ชายหนุ่มค่อยๆกลืนน้ำลาย มือยังสั่นและนิ้วขาวจากการกำโต๊ะแน่น ทุกประสาทสัมผัสของเขาตื่นตัว กลิ่นไม้เก่าและกลิ่นอาหารเล็กๆในร้านทำให้เขารู้สึกเหมือนอยู่ในความฝัน เมื่ออ่านตัวอักษรบรรทัดต่อบรรทัด เขาเริ่มเข้าใจความจริงบางอย่าง แม่ของเขาเกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งและความลับของเศรษฐี สิ่งที่เขาคิดว่าหายไปตลอดชีวิต กลับถูกซ่อนไว้ด้วยเจตนาและเหตุผลที่ไม่คาดคิด หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบจะออกมา ความกลัวความประหลาดใจ และความหวังปะปนกันอย่างรุนแรง ชายหนุ่มรู้ทันทีว่า ชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ชายหนุ่มค่อยๆลุกขึ้น ร่างกายยังสั่นจากความตื่นเต้นและความกลัว สายตายังคงจับกับเศรษฐีเต็มๆ เหมือนทุกการเคลื่อนไหวของเขาถูกสังเกตอย่างละเอียด เศรษฐียื่นมือไปช้าๆ และเอ่ยชื่อแม่ของเขาอย่างชัดเจน คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้ง ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหมุนรอบตัว ความตึงเครียดและความสับสนท่วมท้น เขาพยายามตั้งสติแต่หัวใจเต้นแรงจนแทบขาด ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความคาดหวัง และทุกประสาทสัมผัสตื่นตัวมากที่สุด เอกสารในมือสั่นเล็กน้อย แสงไฟสะท้อนตัวอักษรที่เขาไม่เคยเห็น มันเปิดเผยความลับที่เชื่อมโยงแม่ของเขาเข้ากับความมั่งคั่งและอำนาจ ชายหนุ่มรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในใจ ความจริงที่ซ่อนมานานกำลังถูกเปิดเผยตรงหน้า และทันใดนั้น เขาตระหนักได้อย่างชัดเจน ว่าเหตุการณ์วันนี้จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ความยากจนความทุกข์ และอดีตที่เขาเคยคิดว่าหายไป ทั้งหมดกำลังถูกเชื่อมโยงเข้ากับอนาคตที่ไม่อาจคาดเดา ชายหนุ่มยืนอยู่ตรงนั้น มือยังคงจับเอกสารแน่นจนขาว หัวใจเต้นแรงจนแทบควบคุมไม่ได้ สายตาของเขายังคงจับจ้องเศรษฐีอย่างเต็มที่ เศรษฐียังคงนั่งนิ่ง แต่สายตานั้นลึกซึ้งและหนักแน่น เหมือนกำลังเรียกร้องให้ชายหนุ่มยอมรับความจริง และเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อน ชายหนุ่มค่อยๆเปิดปาก พยายามเอ่ยคำถามหรือคำตอบ แต่เสียงติดคอและคำพูดหลุดออกมาอย่างสั่นเครือ ความกลัวและความตื่นเต้นผสมกันจนแทบหายใจไม่ออก เอกสารสะท้อนแสงไฟ ตัวอักษรแต่ละบรรทัดเหมือนกระซิบความจริง เกี่ยวข้องกับแม่ของเขา และเหตุผลที่ชีวิตเขาเต็มไปด้วยความยากจน สายตาของชายหนุ่มเริ่มเปลี่ยน จากความกลัวกลายเป็นความตระหนัก ความสงสัยความงุนงง และความหวังเล็กๆรวมกันในหัวใจ เศรษฐียิ้มบางๆ และเอ่ยเสียงต่ำแต่หนักแน่น ชายหนุ่มรับรู้ทันทีว่าคำตอบของเขา จะเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่ไม่เคยฝันถึง ชายหนุ่มก้มลงมองเอกสารอีกครั้ง มือสั่นจนแทบวางไม่ลง แต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความตั้งใจ เหมือนกำลังพยายามเข้าใจความจริงทั้งหมด เศรษฐียังคงเงียบ แต่ความเงียบนั้นกลับหนักแน่น เหมือนทุกวินาทีเป็นบททดสอบความกล้า และชายหนุ่มรู้สึกได้ว่า ไม่มีทางหนีจากความจริงนี้ได้อีก เขาเริ่มอ่านข้อความต่อ ตัวอักษรแต่ละคำเหมือนสะท้อนอดีตและความลับ แม่ของเขาเกี่ยวข้องกับเรื่องราวใหญ่กว่าที่เขาคิด ความยากจนและชีวิตที่ลำบาก ไม่ใช่ความบังเอิญแต่เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ความกลัวความประหลาดใจและความหวัง พุ่งเข้ามาในเวลาเดียวกัน ชายหนุ่มรู้สึกถึงความสั่นสะเทือนของชะตากรรม ทุกสิ่งกำลังเปลี่ยนไปอย่างไม่มีทางย้อนกลับ เขาชะงัก ยกสายตามองเศรษฐี และในวินาทีนั้น รับรู้ได้เต็มอกว่า ชีวิตของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ชายหนุ่มนิ่งไปชั่วขณะ หัวใจยังคงเต้นแรงไม่หยุด ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความตึงเครียด สายตาของเขายังคงจับจ้องเศรษฐีอย่างไม่ละ เศรษฐียื่นมือช้าๆ และพูดเสียงต่ำแต่ชัดเจน คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้ง เหมือนเป็นกุญแจที่จะเปิดประตูชีวิตใหม่ของชายหนุ่ม ชายหนุ่มเริ่มเข้าใจความจริงบางอย่าง ทุกความยากจนทุกความลำบากที่ผ่านมา ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ถูกกำหนดไว้โดยเหตุผลและความลับบางอย่างที่เขาไม่เคยรู้ เขารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในใจ ความกลัวผสมกับความหวังเล็กๆ เหมือนยืนอยู่บนขอบหน้าผา พร้อมที่จะก้าวไปยังโลกใหม่ที่ไม่รู้จัก เอกสารในมือยังคงสะท้อนแสงไฟ ตัวอักษรแต่ละบรรทัดเหมือนกระซิบความจริง เกี่ยวข้องกับแม่ของเขา และเหตุผลที่ชีวิตเขาเต็มไปด้วยความทุกข์ ชายหนุ่มค่อยๆสูดลมหายใจลึก เตรียมใจเผชิญกับความจริงทั้งหมด และรับรู้ได้ทันทีว่า ชะตากรรมของเขากำลังเปลี่ยนไปตลอดกาล ชายหนุ่มค่อยๆวางเอกสารลงบนโต๊ะ สายตาของเขายังคงจับกับเศรษฐีด้วยความเคารพและความเข้าใจ หัวใจที่เต้นแรงและเต็มไปด้วยความสับสน ค่อยๆเริ่มสงบลงเมื่อรับรู้ความจริง เศรษฐียิ้มอย่างอบอุ่น และเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ว่าเขาเห็นความตั้งใจและความดีในตัวชายหนุ่ม ทุกความยากจนทุกความทุกข์ที่ผ่านมา ไม่ได้เป็นเครื่องหมายของความล้มเหลว ชายหนุ่มถอนหายใจลึก ความตึงเครียดค่อยๆคลายออก น้ำตาไหลรินด้วยความโล่งใจและความซาบซึ้ง เขาเข้าใจแล้วว่าชีวิตของเขาไม่ได้ถูกจำกัดด้วยความยากจน แต่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยความจริงและโอกาส เศรษฐีมอบโอกาสให้เขา และบอกว่าเขาสามารถสร้างชีวิตใหม่ พร้อมเกียรติและความภาคภูมิใจ ชายหนุ่มรับเอกสารนั้นไว้ด้วยมือสั่นๆ แต่เต็มไปด้วยความมั่นใจในอนาคต เมื่อออกจากร้านเล็กๆ เขามองฟ้าและรับรู้ถึงลมเย็นที่พัดผ่าน ชีวิตของเขาเหมือนถูกเปิดประตูใหม่ ความยากจนและอดีตกลายเป็นบทเรียน และตอนนี้เขาพร้อมก้าวไปสู่อนาคตที่สดใสและเต็มไปด้วยความหวัง